Giorno ไม่ใช่ชื่อใหม่ครับ แต่ว่าเป็นชื่อที่มีขายมาแล้วกว่า 30 ปี แต่สำหรับตัวรถที่อยู่กับเราในตอนนี้ คือตัวรถรุ่นใหม่ที่เพิ่งมีการเปิดตัวแบบ World Premiere นั่นก็คือ All New Honda Giorno Plus นั่นเองครับ สวัสดีทุกท่านกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานเปิดตัวแบบ World Premiere ของ All New Honda Giorno Plus รุ่นใหม่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัว Giorno จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่รถตระกูลใหม่เสียทีเดียว แต่มันคือรถที่ทาง Honda เนี่ยทำขายมาแล้วไม่น้อยกว่า 30 ปีนะครับ แต่ขายที่ญี่ปุ่นนะด้วยตัวรถที่เป็นพิกัดเครื่องยนต์ 50 cc แต่สำหรับตัวรถคันนี้ครับที่อยู่กับบ้านเราในตอนนี้จะเป็นตัวรถพิกัด 125 cc แต่ทั้งนี้ก็จะมาพร้อมกับงานดีไซน์ที่เฮ้ยมีความเป็น Giorno อยู่นั่นก็คืองานดีไซน์แบบลูกผสม ความเป็นแบบเหมือน modern classic นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยดูอย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ คอนเซ็ปต์ของมันเนี่ยคล้ายกับตัวสกูปปี้หรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ ตัวรถรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับงานดีไซน์ที่ดูพรีเมียมดูหรูหรากว่า แต่ว่ามันจะมีจุดเด่นบางอย่างที่บ่งบอกถึงความเป็น Giorno ดั้งเดิมอยู่ นั่นก็คือไฟหน้าแบบทรงกลมนะครับ LED ขนาดเล็ก และที่สำคัญคือถ้าคุณดูช่วงบังลมตรงนี้เนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นบังลมที่ใหญ่โตกว่าตัวสกูปปี้มากๆนะครับเป็นบังลมที่ได้มาจาก Giorno รุ่นดั้งเดิมนั่นเอง ถัดจากด้านหน้านะครับ เราก็จะให้คุณดูด้านข้างอีกครั้งหนึ่งด้านข้างเนี่ยถ้าคุณสังเกตดีๆ มันจะมีเส้นสายหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นเส้นสายเอกลักษณ์ของ Giorno นั่นก็คือตำแหน่งของไฟหน้าครับ มันจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ในระนาบเดียวกันกับเส้นตัดเข้ามาถึงด้านหลังตรงนี้ก็คือมันจะเป็น streamline โยกมาถึงตรงนี้เลย แล้วในขณะเดียวกันครับ ช่วงดีไซน์ด้านท้ายของตัวรถก็จะมีความเป็นหยดน้ำอย่างชัดเจน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเส้นสายที่น่าจะถูกใจชาวป๊อปนะครับหลายคนเลยทีเดียว แล้วในเมื่อมาดูด้านหลังแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับตัวไฟท้ายของเขาที่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูปั๊บ มันจะเป็นไฟท้ายแบบสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ และที่สำคัญตรงนี้จะเป็น LED ทั้งหมด แต่ว่าตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะยังคงเป็นหลอดไส้อยู่นั่นเองครับ ในส่วนของฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับ นอกจากไฟหน้าที่เป็น LED ไฟท้าย LED นะครับ ก็จะมีในเรื่องของนี่เลยครับ ชุดหน้าจอมาตรวัดที่จะเป็นแบบ Full Digital ซึ่งถ้าคุณดูให้ดีเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเนี่ยคือชุดหน้าจอมาตรวัดที่ยกมาจาก Honda Click นะครับ แบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ลูกเล่นเนี่ยไม่หนีกันเลยเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเหมือนกันเป๊ะนะครับ ถัดมาก็จะเจอกับพวกปุ่มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแตร ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟหน้าอะไรพวกนี้นะครับ ใส่มาให้ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเจอกับนี่ครับ ชุด ตัวเบ้ากุญแจนะครับ ซึ่งจะเป็นเบ้ากุญแจแบบ keyless นะ ใส่มาให้ด้วยนี่ตรงนี้นะครับ สามารถเปิดเบาะเปิดถังน้ำมันตรงนี้เดี๋ยวถังน้ำมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู แต่ว่าถัดมาด้านข้างก็จะเจอกับนี่ครับ ตัวเป็นช่องเก็บของนะครับปุ๊บ นี่ ตัวช่องเก็บของของเขาเนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ 2.4 ลิตรนะครับ ก็สามารถใส่โทรศัพท์ power bank ได้สบายๆ แล้วก็จะมีพอร์ตชาร์จไฟ USB อยู่ตรงนี้ นี่ใส่มาให้ด้วยนะครับ จะเป็น USB A นะ เพราะว่ารถคันนี้ราคายังไม่ถึงแสนก็เลยยังเป็น USB A อยู่ยังไม่ใช่ USB C นะครับ ถัดจากช่องเก็บของด้านข้างครับก็จะเจอกับตัวหูหิ้วนะครับซึ่งจะเป็นถูกใจเขาเรียกอะไรถูกใจแม่สายแม่บ้านแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าน้ำหนักได้เท่าไหร่แต่ค่อนข้างแข็งแรงใช้ได้ และตรงนี้ครับไม่ใช่ฝาปิดตัวช่องแบตอะไรนะ แต่เป็นถังน้ำมันครับนี่เปิดออกมาก็จะเจอกับถังน้ำมันที่อยู่ตรงนี้นะครับคือคุณสามารถเติมได้เลยนะครับไม่ต้องลุกจากเบาะแต่อย่างใด นี่ปิดปั๊บ ดีไซน์ นี่ปิดปุ๊บเก๋ๆนะครับใช้ได้สวยงาม อีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าจะถูกใจสายพ่อบ้านนะครับก็คือเรื่องของ U-Box นะครับนี่เปิดมาก็จะเจอกับ U-Box ที่ขนาดค่อนข้างจะใหญ่โตพอสมควรนะครับตัวเลขชัดๆเนี่ยอยู่ที่ 30 ลิตรนะครับซึ่งแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นพื้นฐานเดียวกับ Lead หรือเปล่าแต่ Lead อะ U-Box ของมันอะจะสามารถจุของได้ทั้งหมด 37 ลิตร อันนี้ก็จะจุของได้เล็กลงหน่อยนะครับแต่ 30 ลิตรก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีเนี่ยใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบแล้วก็ครึ่งใบได้อีก1ใบด้านชิ้นส่วนที่มีผลถึงการขับขี่นะครับเราจะพูดถึงเรื่องช่วงล่างทางด้านหน้าก่อนช่วงล่างทางด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับนี่เลยครับชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวตั้งนะครับซึ่งไม่ได้บอกขนาดแกนเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ก็เป็นแบบ standard ของรถทั่วไปนะครับตัวจานเบรกก็จะเป็นแบบจานเดี่ยวนะครับที่ถ้าคุณสังเกตดีๆมันจะมาพร้อมกับ speed sensor และสามารถไปแปลงในส่วนของระบบ ABS ได้คันนี้มีระบบ ABS มาให้แล้วนะครับตัวปั๊มก็จะเป็นแบบ2 pot ซึ่งหน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะคุ้นชินมานานพอสมควรส่วนชุดล้อที่ให้มาทางด้านหน้าจะเป็นล้ออลลอยขนาด 12 นิ้วนะครับแล้วก็รัดด้วยยาง tubeless ขนาด 100/90-12 นั่นเองครับขยับมาที่ด้านหลังกันบ้างนะครับเราก็จะเจอกับชุดล้อที่เป็นขนาด 12 นิ้วเช่นกันนะครับแต่ว่าจะรัดด้วยยางไซส์ใหญ่ขึ้นก็คือจะเป็นไซส์ 110/90-12 และตัวระบบเบรกเองก็จะเป็นระบบเบรกแบบดรัมเบรกนะครับยังไม่ให้ดิสเบรกแต่อย่างใดไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดก็คือนี่เลยครับเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์บล็อก ESP Plus ขนาด 125 cc ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยพอพูดแบบนี้หลายคนจะนึกถึงทันทีนะครับว่ามันคือเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับตัว Lead 125 ที่เขาเปิดมาก่อนหน้านี้แต่ทาง Honda ครับบอกเราว่าเขามีการปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่ให้มันมีแรงปลายที่ดีขึ้นแต่ทั้งนี้เนี่ยผมก็คงบอกไม่ได้นะครับว่ามันจะดีขึ้นมากแค่ไหนเพราะว่าจากที่ดูสเปคมาเนี่ยตัวรถคันนี้ก็ถือว่าหนักกว่า Lead ด้วยเช่นกันนะครับคือ Lead เนี่ยอยู่ที่114กิโลแต่คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่118ถึง120กิโลแล้วแต่รุ่นว่าเป็น CBS หรือว่า ABS ซึ่งการขับขี่เนี่ยเดี๋ยวไว้ผมจะขี่ตอนบ่ายหลังจากนี้นะครับ feeling เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีครับ และสำหรับตัวรถที่ผมอยู่ด้วยในตอนนี้นะครับคือคันก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมพาไปดูตัวนั้นจะเป็นตัว ABS นะครับหรือก็คือตัวท็อปแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว CBS ก็คือตัวเบรกธรรมดาถามว่ามีความแตกต่างยังไงบ้างจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของสีเนี่ยมีเหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเขียวสีดำสีเหลืองสีแดงอะไรก็ช่างมีเหมือนกันทุกรุ่นแต่ ที่จะแตกต่างกันก็คือในเรื่องของ trim นะครับ ดูง่ายๆเลยก็คือตัวกรอบไฟหน้า ตัวกรอบเรือนไมล์ตัวกรอบชิ้นตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นตัว CBS จะเป็นสีเงิน หรือก็คือสีออกอลูนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว ABS เนี่ยมันจะเป็นสีโครเมียม และที่สำคัญคือคุณดูตรงนี้เลยครับที่ล้อหน้านี่เห็นไหมอย่างแรกเลยสติกเกอร์ตรงนี้จะเปลี่ยนมาเขียนคำว่า Combine Brake แทนนะครับและตัวจานเบรกเองก็เล็กลงด้วยซึ่งจานเบรกตรงนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยจะเป็นจานเบรกหน้าของตัวเวฟ110เลยนะครับก็คือไซส์เดียวกันเลยและที่สำคัญก็คือคุณสังเกตดีๆนะเห็นไหมปั๊มก็จะหดเหลือ1 pot เท่านั้นแต่เป็น1 pot สูบใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความสามารถในการเบรกก็ ยังคงดีเท่าเดิมนะครับคือไม่ได้ด้อยไปกว่าเดิมหรอกแค่อาจจะขาดในเรื่องของตัวระบบ ABS ไปก็เท่านั้นเองนะครับลองชั่งใจกันดูได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นความแตกต่างกันระหว่างตัว CBS กับ ABS ก็คือเรื่องของสีเบาะครับตัวนี้จะเป็นตัว ABS จะได้เบาะสีน้ำตาลส่วนตัวธรรมดานี่ครับจะได้เบาะสีดำนั่นเอง สำหรับรถที่เราจะได้ขี่ทดสอบในวันนี้นะครับก็คือตัว Giorno Plus รุ่น ABS นะครับก็เป็นรุ่นที่อยากขี่พอดีเพราะว่าได้เบรกใหญ่แล้วก็ได้ ABS ด้วยนั่นเองนะ สำหรับรูทวันนี้เราจะอยู่กรุ๊ป D นะครับก็จะขี่ไกลสุดด้วยนะครับ39 กิโล เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทดสอบตัว All New Honda Giorno Plus ในวันนี้ทางทั้งหมดเนี่ยทาง Honda บอกว่าอยู่ที่ประมาณ 39 กิโลเมตรนะครับก็คือประมาณ 40 กิโล ถามว่าสิ่งที่จับได้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันก่อนในเรื่องท่านั่งตัวเบาะของ Giorno Plus เนี่ยจะสูง 760 มิลลิเมตรซึ่งมันจะเตี้ยกว่าของตัว Lead ด้วยซ้ำนะครับและที่สำคัญคือถ้าเทียบกับ Lead เนี่ยนอกจากตัวรถจะเบาะเตี้ยกว่าแล้วตัวเบาะส่วนตัวผมรู้สึกว่าเบาะมันกว้างกว่านะทำให้เวลาขึ้นคล่อมอะไรพวกนี้เฮ้ยแม้ว่ารถมันจะกว้างก็จริงแต่มันขึ้นคล่อมได้ง่ายนะครับขึ้นคล่อมได้ง่ายพอสมควรแล้วก็ในเรื่องของถ้าเป็นคนตัวเล็กอะผมว่าไม่น่าห่วงนะเพราะว่าอย่างผมเองอะสูง168เซนติเมตรก็ยังสามารถนั่งแล้วก็วางขาลงทั้งสองข้างได้เต็มขาโดยที่แบบมีหย่อนๆนิดนึงด้วยนะครับถ้าใครตัวเล็กกว่านี้ก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่อาจจะหย่อนบ้างแต่ว่ารถอะมันไม่ได้หนักมากนักนะครับแม้จะบอกว่าหนักกว่าลีดมาประมาณ6 ถึง 8 กิโลก็ตามนะครับแต่ก็โดยรวมก็โอเคเลยนั่นเองในเรื่องของท่านั่งและเบาะก็อย่างที่บอกค่อนข้างนุ่มอีกอย่างหนึ่งที่น่าชมก็คือ แม้ว่ารถเนี่ยมันจะเป็นทรงเหมือนแบบทรงแบบกึ่งๆคลาสสิกเนาะท่านั่งอะไรแบบนี้แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวแฮนด์อ่ะมันสูงกำลังดีแล้วมันก็กว้างกำลังดีแล้วก็ถอยเข้ามากำลังดีด้วยเพราะว่าผมเคยไปขี่รถที่เป็นคลาสสิกบางตัวคือเหมือนกับว่าเบาะมันสูงแฮนด์มันเตี้ยแล้วมันไกลทำให้เวลาเรานั่งอ่ะเฮ้ยเป็นรถทรง Scooter ก็จริงแต่เราดันต้องแบบต้องย่อแขนมาต้องหมอบนิดๆเพราะว่าคือนึกออกไหมระยะ แฮนด์มันต่ำนะครับทำให้ แฮนด์เนี่ยเขาเรียกอะไรทำให้แขนช่วงต้นแขนลงมาถึงศอกมันค่อนข้างจะชิดตัวอันนั้นคืออาการของพวกรถทรงคลาสสิก รุ่นอื่นๆแต่สำหรับ Giorno คันนี้ท่านั่งอ่ะผมมองว่าพอดีมากๆเพราะว่า ความสูงความกว้างกำลังดีทำให้แบบพอเรานั่งปุ๊บมันกลายเป็นว่ามันมีระยะให้เราได้กางศอกแล้วก็ให้เราแบบได้ขยับศอกค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับคือ work เลยสำหรับท่านั่งเนี่ยผมไม่ติดอะไรทั้งสิ้นและอีกอย่างก็คือนี่นะครับในเรื่องของตัว floorboard บางคนเนี่ยอันนี้ผมว่ามันก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนตัวผมมารู้สึกว่า ไอเนี่ยระยะตรงเนี้ยนะครับจากหน้ามันด้านหลังเนี่ยมันแอบจะสั้นไปสักนิดนึงนะครับคืออยากให้มันยาวกว่านี้อีกนิดนึงเพื่อที่ว่าเวลาเราปรับท่าอะไรพวกนี้จะได้แบบสามารถปรับได้อิสระมากขึ้นแต่เท่าที่ลองวันนี้ก็ค่อนข้างจะพอดีแล้วนะครับมันอาจจะมีติดตรงนี้อีกนิดนึงก็คือเนี่ยครับถ้าคุณสังเกตดีๆไอ้ตรง floorboard ตรงเนี้ยมันยกระดับขึ้นมาทำให้บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะติดติดขัดขัดอะไรไหมแต่ส่วนตัวผมกลับชอบการที่มันมีขยักขึ้นมาแบบนี้เพราะว่าเวลาเราวางเท้าอ่ะเราจะได้สามารถแบบเอาเท้าเกี่ยวตรงนี้ไว้ได้นะครับมันจะรู้สึกมั่นคงกว่าบางคันเนี่ยพอขี่ปุ๊บแล้วแบบฟลอร์บอร์ดแบบลาบไปเลยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงกับรถแบบนั้นเท่าไหร่คือถามว่าเราขี่ได้ไหมเราขี่ได้แต่แค่ว่าบางจังหวะที่เราแบบเฮ้ยอยากจะแบบกระชับกับตัวรถอ่ะเราไม่สามารถเอาเท้ามาเกี่ยวแบบเหมือนคันนี้ได้ไงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของท่านั่งแล้วก็ตัวช่วงแฮนด์ด้านบนนั่นเองเรื่องของช่วงล่างแล้วก็ handling กันบ้างดีกว่าอย่างแรกครับช่วงล่างของตัว Giorno Plus เนี่ยเท่าที่ลองวันนี้ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างนุ่มนะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยอาจจะมีแบบติดแบบกระทันขึ้นมาบ้างแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่คือหลุมมันแย่จริงๆนะครับคุณก็ต้องเข้าใจนะหลุมเมืองไทยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกหลุมใหญ่ๆอะไรพวกนี้คุณไม่ต้องกลัวยันเท่าที่ผมลองวันนี้แม้ว่าตัวผมจะหนักประมาณ90กิโลแต่ก็ยังไม่เจออาการโช้คยันเลยสักนิดคือมันมีช่วงยุบที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเท่าที่ลองดูแล้วก็เก็บแรงต่างๆเวลาที่มันเป็นแรงกระแทกใหญ่ๆได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับแต่อาจจะติดเรื่องนึงก็คือวันนี้เรายังไม่ได้ลองขี่ด้วยความเร็วสูงมากนักยังไม่มีการขี่ด้วยความเร็วประมาณ90อะไรแบบนั้นอะอัพขึ้นไปเพราะว่าเราขี่ในเมืองเป็นหลักก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าเฮ้ยไอช่วงล่างที่นุ่มแบบนี้ถ้าเกิดเอาไปสาดโค้งขึ้นมาเนี่ยมันจะมีอาการย้วยอะไรบ้างไหมอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกก็คือว่าหลายคนเนี่ยอาจจะ มองว่าเฮ้ยคันนี้มันพื้นฐานใกล้เคียงลีดแล้วนิสัยมันจะคล้ายลีดไหมในเรื่องของการพลิกเลี้ยวลีดเนี่ย มันมีหลายอย่างที่ทำให้รถมัน พลิกค่อนข้างไวนั่นก็คือมันเป็นรถที่มีล้อหน้าใหญ่ล้อหลังเล็กแล้วก็ตัวระยะ trail หรือว่าระยะเนี่ยระยะตรงเนี้ยระยะของแกนคออะไรพวกเนี้ยมันจะสั้นกว่า Giorno ทำให้พอมาขี่ Giorno ปุ๊บเนี่ย ผมว่า Giorno เนี่ยมันจะมีความ นิ่งแล้วก็หนืดกว่าตัว Lead นั่นเองนะครับ คืออย่างที่บอก Lead เนี่ยมันเป็นรถที่แบบเหมือนเน้นการใช้งานแบบในเมืองจ๋าๆเลยอ่ะนะครับ เน้นสำหรับคนที่ใช้งานแบบเขาเรียกอะไรไว้ส่งของอะไรพวกนี้คนที่แบบเขาต้องทำเวลาตัว Lead เนี่ยมันก็เลยจะเน้นความคล่องตัวสูง แต่สำหรับตัว Giorno เนี่ยด้วยสไตล์รถด้วยรูปทรงรถ มันก็เลยเหมือนกับว่าเขาจะอยากให้แบบ คนที่ขี่ชิวๆเนี่ยสามารถขี่มันได้อย่างชิลจริงๆ มันก็เลยจะมีความนิ่งแล้วก็มีความแบบนิ่งนอยมากกว่าผมก็พูดไม่ถูกนะแต่ว่ามันเหมือนแบบ ขี่เนิบๆอ่ะมันคือสไตล์การขี่ที่เข้ากับตัว Giorno คันนี้มากนะครับในเรื่องของการพลิกเลี้ยวอะไรพวกนี้แล้วก็ท่านั่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าเฮ้ยมันนั่งได้สบายจริงๆแต่ยังไม่ได้ ลองแบบมีคนซ้อนนะครับไว้มีโอกาสถ้าได้ยืมมาผมได้ลองวันนี้เนี่ยจะเป็นคันนี้ครับตัว ABS อย่างที่บอกไปว่าตัว ABS เนี่ยมันจะได้ดิสหน้าใหญ่กว่าตัวธรรมดานะครับแล้วใหญ่กว่าเวฟ110อะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็ได้ปั๊ม2 pot อีก setting ที่ให้มาเนี่ยผมมองว่ามันมีความเป็น Honda ค่อนข้างสูงก็คือ นิสัยของรถมอเตอร์ไซค์ Honda เนี่ยไม่ใช่การเซตแบบเบรกให้มันจับแบบ จึ๊กจับไวเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะออกไปทางแบบ นวลๆเน้นการเฉลี่ยน้ำหนักที่พอดีนะครับและคันนี้ก็ยังคงทำในจุดนั้นได้ดีเช่นเดิมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบสายไล่แรงเบรกดีๆผมว่าตัว Giorno เนี่ยก็ยังคงตอบโจทย์คุณในตรงนั้นอยู่มันไม่ได้จับไวไม่ได้จับแบบ อะไรมากนะแต่ว่ามันไม่ทื่อแน่นอนผมบอกเลยมันไม่ทื่อแน่นอนทางด้านหน้าและด้านหลังแต่ว่าด้านหลังเนี่ยผมจะติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยมันยังเป็นเบรก drum อยู่เนาะแล้วก็เนี่ยมันจะมีเบรกมือด้วยคือผมอ่ะเป็นคนชอบใช้เบรกแบบเขาเรียกอะไรให้มันตื้นๆนิดนึงก็คือเอาง่ายๆกดนิดเดียวก็เจอแล้วแต่ไอตัวเนี้ยไม่ใช่เนี่ยต้องกดมาค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะครับมันถึง จะทำงานซึ่งบางคนอาจจะชอบไงคือถ้าบางคนเนี่ยใช้4นิ้วเนี่ยอาจจะถนัดแบบนี้นะครับเพราะว่ามันกำสุดได้แต่ผมมาเป็นคนใช้2นิ้วแต่เนี่ยพอใช้2นิ้วปุ๊บ มันยังไม่ทำงานอ่ะแล้วมันจะติดนิ้วก้อยอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยคุณก็ถ้าส่วนตัวผมเองอ่ะผมว่า setting เดิมๆโรงงานอ่ะควรจะไปตั้งให้มันตื้นขึ้นกว่านี้อีกสักนิดนึงแบบกำเข้ามานิดเดียวแล้วก็เจอเลยอะไรแบบนี้มากกว่านี้ส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างจะพอใจนะครับกับการทดสอบตัว Giorno Plus ถ้าจะให้พูดก็คือเรื่องของหน้าตาอันนี้เนี่ยแล้วแต่คนชอบแต่ว่าจุดขายของเขาก็คือในเรื่องของความเป็นลูกผสมระหว่างความ modern แล้วก็ความคลาสสิกที่มันดูพรีเมียมดูโตกว่าตัว Scoopy i นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเผื่อผมอาจจะยังไม่ได้พูดไปก็ลองพิมพ์เข้ามากันได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์อีกทีตอนนี้ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ